อะไรบ้างมาหมู
ตั้งกระทะไฟให้ร้อน ตั้งกระทะไฟให้ร้อนเนี่ย ไข่เจียวหมูสับ
ราดข้าว
ราดข้าวไม่ใส่พริกไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่
ใส่หอมแดงด้วยนะมะเขือเทศนะ
หอมแดงมะเขือเทศ
ร้านครัวบ้านเราบขส.กระทะไฟร้อนแล้วพี่ ทดลองก่อนนะ
ลองน้ำมัน
เดี๋ยวน้ำมันร้อนนะ ปุ๊บ
จะฟูขึ้นมา
ใส่ปูเลย
น้ำมันร้อน
ไข่มันฟูเลยนะ
ฟูดิ มันน้ำมันร้อนก่อน
อ๋อน้ำมันต้องร้อนนะ
ต้องร้อน ร้อนมันก็แปะไปก็ได้เนี่ย ดูอ่ะ น่ากินไหม
โอ้ย
ได้แล้ว
นี่จานเท่าไหร่
45 บาท
45 บาทใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
เจอที่ร้านครัวบ้านเราบขส.ขนส่งใหม่
ได้สมราคา ครับ
โดยเชฟอ๋อย ราดข้าวนะ โอ้โหน่ากินมากเลย โอ้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ